ทุกคนเกิดมาเคยเห็นบอ่องูเขียวที่มีหอนอยู่เถิงหน้าผากลักษณะจะคือกับพญานาคเลยงูเขียวตัวนี้มีลักษณะอยู่เถิงหน้าผากที่เตกต่างจากงูเขียวทั่วๆไปชาวบ้านได้พบเห็นเพิลนอยู่ในวัดแห่งหนึ่งทุกคนสังเกตอยู่ทีมีปุทโตหูกอยู่เบื้องหลังทั้งตนโตและหอนของเพิลนมีความเลื่อมลักษณะแบบว่าเพ่นได้ออกมาจากการจำศีลเป็นเวลาดดนาน ด้วยผลบุญการจำศีลภาวนาจนมีหอนอยู่เิงนาภาคนี้ขอให้ผลบุญบารามีการจำศีลของเพิ่นจงเกิดเป็นวัตถุมงคลแก่ตัวทานขอให้ชีวิตของท่านจงพบพอแต่โศกลาบสรรเสริญโศใแง่มหาศาลจงไหลเข้ามาหาในตัวของท่านกายยะวาจาจิตตังอาหารวันทาศีสัตนาคา วิสุทธิเทวาปูเสมิสาธุ